ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้มีงานรำเช้านี้นะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเราก็จะรำ
สวัสดีเอฟซีจ้ะ มีงานรำเช้านี้ นะ
ช่วงเช้านะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ มีรำช่วงเช้านะคะ วันนี้
เออถอดรองเท้า
<laughs>
จะใส่รองเท้ารำ
ใส่รองเท้ารำก็ได้
ว้ายเสือ ดูสิค่อยวิ่งไปเมื่อกี้นี่นะ
อืม
ดูสิ ค่อยวิ่งไปเมื่อกี้นี่นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
สาธุสาธุสาธุสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ปีบาดาล ข้าพเจ้าพร้อมกับนางรำทั้งเก้ามาเป็นตัวแทนมาเป็นสะพานบุญให้คุณสิริพร เนื่องจากคุณสิริพรได้ขอองค์ปู่ไว้เรื่อง ให้หลานเข้าสอบเข้าโรงเรียนได้ ตอนนี้ก็สำเร็จแล้ว ก็ขอก็มาทำตามสัญญาที่ได้ขอไว้กับองค์ปู่ขอให้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชรับรู้รับทราบว่าคุณสิริพรมาทำตามสัญญาแล้ว ก็ขอให้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชปู่ยศสุวรรณคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ จงประทานพรให้ครอบครัวคุณสิริพร จงมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจน ทั้งหน้าที่การงานการเงิน ขอให้ลื่นไหล เรื่องสุขภาพก็ขอให้แข็งแรง ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป ขอให้องค์ปู่ประทานพรให้ครอบครัวเป็นสิริพรด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
โอ้ย เจ้ากระได เมื่อกี้นี่นะบอก อ่ะเข้าไปเปิดเพลงมานี่เฮ้ย ใครไปเปิดเพลง
หืม
ใครไปเปิดเพลงเปรี้ยวบ่
เปรี้ยวแล้ว อะไรนะ
เออว่ะ มันว่าได้เลยว่ะ เปรี้ยวมันอยู่ข้างหลังบ่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
อุ้ย
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากโพพร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคด ร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง สอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ให้ยะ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 สิบนิ้ว ละพ่อว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกขึ้นหกทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดนี้ย่อนี่หกหานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามกามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เด้อ หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปากน้อยๆพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
มือน้อยๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็น
สี่ทิศสามทาง